สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันที่หกนะคะ วันที่หกกุมภานะคะ จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ มีคนเขาขอมานะคะ ว่าให้พูดเป็นภาษากลาง พูดเป็นภาคกลางนะคะ พูดเป็นภาคกลางให้ฟังหน่อย เพราะว่า เมื่อวานนะคะ คลิปเมื่อวานก็พูดเป็นภาษาบ้านเราเนาะ ภาษาอีสานนะคะ วันนี้ก็จะพูดเป็นภาคกลางนะคะ ก็ ก็เรื่องไม่ ไม่ทราบว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเรื่องอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ก็เรื่องก็มีอยู่ว่า วันที่หนึ่งนะคะ หลังหวยออก หลังหวยออกนะคะ ก็เป็นเช้าวันที่สองนะคะ มาทำงาน ปั่นจักรยานมาทำงานนะคะ เดินทางมาทำงาน ก็มองไปบนท้องฟ้าเนาะ ปั่นจักรยานก็ มองขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็เห็นเลขนะคะ เห็นตัวเลขก็คิดในใจว่า เอ๊ะ หรือว่าท่านจะมาให้ต่องวด หรือว่าเป็นเลขเทวดาหรือยังไงก็มองก็มองมาตามลายทางมาตลอดนะคะ ก็เลขก็ลอยตามมา ทีนี้มาถึงโรงงาน ถึงโรงงานก็ยังเห็นเป็นเลขตัวเดิมนะคะ ก็เรียกให้เพื่อนดูว่า เฮ้ย ดูเลขบนท้องฟ้านี่น่ะ ทำเห็นตัวเดียวกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนว่า เออ ใช่ใช่ ตัวนี้ ตัวนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ไปทานข้าว พอทานข้าวเสร็จ ทานข้าวเสร็จ ก็มองไปบนท้องฟ้าอีก ก็ยังเป็นเลขตัวเดิมนะคะ ทีนี้ก็เรียกให้เพื่อนดูอีก เพื่อนก็ว่า เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ทีนี้พอตกตอนเย็นนะคะ เลิกงานกลับห้อง กลับไปที่หอพักนะคะ กลับไปที่หอพักแล้วก็มารดน้ำต้นไม้ ลงมารดน้ำต้นไม้ ไอ้ช่วงที่ลงจากชั้นสองเนาะ อยู่ชั้นสองเนาะของหอพัก ก็ลงมา ลงมาข้างล่าง ไอ้ช่วงที่เดินลงมานะคะ มองขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็ยังเห็นเลขตัวเดิมค่ะ <laughs> ยังเห็นเลขตัวเดิม เอ๊ะ หรือว่าท่านจะมาให้จริงๆ มองเห็นเลขตัวเดิม ทีนี้ก็บอกเพื่อน เพื่อนก็นั่งเล่นอยู่ตรงม้านั่งข้างล่างที่หอพักนะคะ ก็ถามบอกเพื่อนว่า เฮ้ย มองขึ้นไปบนท้องฟ้าดิว่าเห็นเลขไหมอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็เลยมองขึ้นไป เพื่อนก็เห็นตัวเดียวกันค่ะ เพื่อนก็ เออ ใช่ใช่ใช่ มองเห็นตัวเดียวกันค่ะ แต่วันนี้อยู่ที่ โรงงานนะคะ วันมันเป็นวันที่หก ไอ้กระดาษแผ่นนั้นไม่ได้เอามาด้วยนะคะ ก็จะบอกนะคะว่าเป็นเลขตัวไหนนะคะ ที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าวันนั้นนะคะ ที่เห็นก็เป็นเลข แปดศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดนะคะ แปดศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ นำไปเสี่ยงโชคนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อย่าเข้ามาด่ากันนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ให้งมงายนะคะ ก็คือเป็นแค่แนวทางนะคะ ก็ เพราะว่า เป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ทีนี้พอมาเล่าต่อเนาะ พอเดินลงบันไดมา ก็เห็นเลข อยู่บนท้องฟ้า ก็ให้เพื่อนดูเพื่อนก็เออใช่ใช่ พอทีนี้ก็เอาถังที่รดน้ำต้นไม้เสร็จเนาะ ก็เอาถังขึ้นไปเก็บบนห้อง ก็ลงมาเดินเล่นข้างล่าง มองขึ้นไปบนท้องฟ้าอีก ก็ยังเป็นเลขตัวเดิมอีก ก็เดินไปเดินมาสองรอบสามรอบนะคะ เดินมาสามรอบ ก็ยังเห็นเลขเป็นตัวเดิมอีก ทีนี้เดินได้สามรอบ ก็เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งแผ่นเล็กๆนะคะ ปลิวมา ปลิวมา เอ๊ะ รอบแรกยังไม่ ยังไม่เก็บ เดินไป เดินมาอีก เอ๊ะ ตัวเลขคุ้นๆในกระดาษ ตัวเลขคุ้นๆ ก็เลย เดินรอบที่สี่ ก็เลยไปเก็บกระดาษแผ่นนั้นมา กระดาษแผ่นนั้นมา เก็บมาตัวเลขที่ได้ เฮ้ย ทำไมมันเป็นตัวเลข ที่เหมือนบนฟ้าที่เรามองเห็น เป็นตัวเลข สี่เจ็ดเจ็ด ค่ะ แต่ว่าบนท้องฟ้าที่เห็นนะคะ จะเป็นตัวเลข เจ็ดเจ็ด นะคะ ย้ำนะคะ เป็นตัวเลข เจ็ดเจ็ด แต่เลขสี่เป็นจางๆ ลางๆนะคะ มองไม่ชัด เลขสี่จะมองไม่ชัดนะคะ แต่ที่ชัดๆคือเลข สี่เจ็ดเจ็ด นะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ เชื่อก็ เอาไปเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้ก็เพิ่งวันที่หกก็เหลืออีกหลายวันนะคะ คลิปนี้ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครจะเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ จากงวดที่ผ่านๆมานะคะ มองบนไปมองขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ ถ้าเห็นตัวเลขตัวไหนก็จะออกตัวนั้นตรงๆนะคะ ไม่ทราบว่า ท่านเทวดานะคะ ตัวเลขบนท้องฟ้าท่านจะมาให้ โชคให้ลาภหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ ลองเก็บไปคิดพิจารณาดูนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าใครชอบ ก็นำไปเสี่ยงดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตาม กด กระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ